สวัสดีครับ นี่ก็เป็นช่วงใหม่ของเรานะฮะ ก็คือคันปากไม่อยากเกาแต่อยากเล่าให้ฟังนะครับ และใน EP ที่ 1 ก็ขอเอาอนิเมะเรื่องจะคนไหนก็แฟนสาวมาพูดแล้วกันนะครับ จริงๆก็ดูจบไปนานแล้วนะ แต่ว่ายังไม่มีเวลามาทำครับก็เลย ทำแล้วกันนะ ก็ไม่รู้จะลงอะไรด้วยนะ <laughs> อนิเมะเรื่องจะคนไหนก็แฟนสาวนะครับ ก็เป็นแนว rom-com นะครับ ชีวิตประจำวันธรรมดานะครับ ที่ไม่ธรรมดานะฮะ โดยตัวเอกของเรานะครับ นาโอยะก็หนุ่มมัธยมปลายที่มีแฟนสุดสวยน่ารักอย่างซากิซากินะครับ มาวันหนึ่งเนี่ยจู่ๆนาโอยะก็โดนสาวในห้องเรียกไปสารภาพรักนะครับ นั่นก็คือ นางิสะนะครับ ที่เธอขาดเรียนไปนานนะฮะแต่สุดท้ายนาโอยะก็ต้องปฏิเสธไปนะครับ เพราะว่าเขามีแฟนแล้วนะครับ แต่พอได้รู้สาเหตุที่นางิสะขาดเรียนเนี่ย เพราะว่าเธอเนี่ยต้องการจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อจะมาสารภาพรักกับนาโอยะเนี่ย นาโอยะที่เห็นความตั้งใจของ นางเนี่ยก็เลยแบบเฮ้ย กูชอบเลยอะไรประมาณนั้นนะ ก็เลยแบบว่าอยากจะคบซ้อนขึ้นมา <laughs> นะครับ จากนั้น ก็ชวนนางิสะนะครับไปขอซากินะครับเพื่อจะคบซ้อนนะ และสุดท้ายซากิก็ยอมนะ แล้วก็กลายเป็นคู่รัก3คนนั่นเองนะ และแน่นอนนะหลายคนก็อาจจะคุ้นลายเส้นหรือตัวละครนะ ก็คือ อาจารย์คนเขียนเนี่ยก็เป็นคนเดียวกันกับอาโฮเกอร์นะครับ จริงๆก็มีอนิเมะแต่เป็นอนิเมะซ่าใครจะเคยดูนะ เรื่องที่แบบนางเอกแม่งปัญญาอ่อนนะ <laughs> เรื่องนั้น วันๆแม่งกินแต่กล้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่กลับมาเรื่องนี้ก็ยังคงแบบ ความเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์อยู่นะฮะ ซึ่งถ้าพูดกันจริงๆในโลกความเป็นจริงก็คงจะไม่มีผู้หญิงคนไหนเนี่ยยอมให้แฟนตัวเองคบซ้อนและแบบเห็นดีเห็นงามนะครับ แต่ด้วยความที่ซากิเนี่ยหูเบานะแล้วก็เป็นประเภท ที่แบบแพ้ความน่ารักนะสุดท้าย ก็ยอมนะ ถึงแม้มันจะแย่ต่อตัวซากินะฮะ แต่ว่า เธอก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะ เพราะว่า ในการทำความสะอาดบ้านทำกับข้าวเนี่ย ก็นางิสะสามารถทำได้อย่างดีเยี่ยมนะ ซึ่งต่างกับตัวซากินะที่ทำหาอะไรไม่เป็นเลยนะ ซากิกับนาโอยะเนี่ยก็อาศัยอยู่ด้วยกันที่บ้านของนาโอยะนะครับ พอ มีนางิสะที่เป็นแฟนสาวคนใหม่มาก็ทำให้ทั้ง3ก็มาอยู่ด้วยกันนะ โดยที่นางิสะก็ดูแลบ้านนะ ส่วนซากิก็ <laughs> สบายนะ ซึ่งก็เป็นความสัมพันธ์ที่ราบรื่นดีนะครับ แต่ก็ต้องบอกตามตรงว่าบทมันก็อาจจะอวยไปทางนางิสะในระดับหนึ่งนะ โมเมนต์แบบว่านาโอยะกับนางิสะก็จะหวานๆหน่อย ก็ด้วยความที่เป็นแบบแฟนคนใหม่อะไรเงี้ย ส่วนซากิก็ <laughs> แฟนเก่าอะเนาะ ไม่ใช่เรียกว่าแฟนเก่าก็แฟนคนแรกอะ ก็เลยแบบโมเมนต์อาจจะน้อยหน่อยอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ก็คาแรคเตอร์นางก็จะแบบ ออกแนวแบบปั่นๆชวนน่าสงสารเนี่ย ซึ่งทั้งสองตัวก็จะมีความแบบ เอาใจช่วยนะ ก็คือแบบไอ้เชี่ยคนนึงก็น่าสงสารอีกคนนึงก็แบบก็สงสารเหมือนกันนะ แต่ด้วยความที่นาโอยะเนี่ยเป็นผู้ชายจริงจังนะครับ คือถ้าแบบว่าจะรักใครเนี่ยก็ต้องรักเท่ากันนะ นาโอยะก็เลยแบบว่า ตั้งกฎไว้ว่าจะไม่ล่วงเกินหรือทำอะไรกับคนใดคนหนึ่งก่อนนะ เพื่อไม่ให้แฟนสาวทั้งสองรู้สึกเสียเปรียบเนี่ยซึ่งการกระทำที่นาโอยะแสดงออกมาในเรื่องเนี่ยก็บ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่แบบว่าพูดแล้วทำได้จริงๆเนี่ยนาโอยะก็ทำได้จริงๆนะเพื่อที่จะให้แฟนสาวของเขาทั้งสองคนเนี่ยมีความสุขเขายอมทำได้ทั้งทุกอย่างจริงๆนะแม้กระทั่งแบบว่า <laughs> ขายศักดิ์ศรีตัวเองเขาก็ทำนะแต่แล้วก็ความสุขมันก็อยู่ได้ไม่นานนะแฟนสาวคนที่3ก็ได้โผล่ขึ้นมานะครับจะไม่เชิงเรียกว่าแฟนสาวคนที่3กันก็เรียกว่าแฟนในอนาคตคนที่3นะนั่นก็คือริกะนะยูทูบเบอร์ชื่อดังที่แม่งชอบทำคอนเทนต์เอานมล่อเพื่อยอดวิวนะ ซึ่งก็บังเอิญรับรู้ความสัมพันธ์ของทั้ง3คนนะแล้วก็เพื่อที่จะเอาชนะนาโอยะนะที่แบบว่าไม่ยอมรับในตัวเธอแล้วก็บวกกับไม่ต้องการให้ความลับของ ตัวเธอเองที่เป็นยูทูบเบอร์หลุดออกไปก็เลยแบบว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อจะเอาชนะใจนาโอยะนะครับซึ่ง character เธอก็เป็นคนแบบเอ้ยจริงจังไม่ยอมแพ้นะเธอไม่ได้ชอบนาโอยะจริงๆนะตอนแรกนะครับแต่ว่ามันก็จะมีแบบว่า moment ในตอนที่แบบว่าเธอเนี่ยจะโดนพ่อลากกลับบ้านนะครับแต่ว่านาโอยะก็ได้ช่วยไว้พ่อของริกะก็ไม่ยอมให้ตัวริกะทำ YouTube นะแล้วก็จะลบช่องเธอทิ้งนะแต่ว่านาโอยะก็ไปช่วยไว้นะทำให้แบบว่าริกะก็ใจเต้นนะครับสุดท้ายริกะก็ตกหลุมรักนาโอยะจริงนะแล้วริกะเนี่ยก็ไปไปมาๆหาพวกนาโอยะนะเพื่อจะทำคะแนนเนี่ยและเธอก็ยังเป็นคนที่ได้จูบแรกของนาโอยะไปก่อน นางิสะและซากิเนี่ยทั้งที่แบบว่าทั้งสองคนแม่งอดทนว่า จะรอนะเพราะว่านาโอยะแม่งไม่ยอมทำหาสักทีเนี่ยและในซีซั่นที่1เนี่ยแฟนสาวคนสุดท้ายก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมานะเขาเรียกว่าต้องเรียกว่าแฟนในอนาคตก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในช่วงจะจบเรื่องนะครับนั่นก็คือชิโนะนะฮะ แม่สาวหัวขาวสุดน่ารักนะครับเพื่อนสาว สนิทของซากินะครับแล้วก็เป็นเพื่อนนาโอยะด้วยนะครับทั้ง3คนรู้จักกันตั้งแต่ม.ต้นนะครับ แต่ว่าชิโนะมาจับโป๊ะของตัวซากิได้ว่าแบบเฮ้ยแฟนมึงกำลังคบซ้อนแล้วก็ยอมไม่ได้นะครับก็ถึงกับตามไปสืบความจริงนะและสุดท้ายนะครับซากิก็ได้เล่าความจริงนะว่าเธอแม่งโอเคในความสัมพันธ์ที่คบซ้อนนะจริงๆแล้ว ซากิเนี่ยก็เธอก็มีความชอบที่แบบว่าอาจจะแปลกๆนิดนึงนะก็คือเธอรู้สึกว่าแบบชอบที่จะโดน NTR นะครับ น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำไมเธอถึงยอมให้นางิสะมาคบกับนาโอยะด้วยนั่นเองนะซึ่งในซีซั่น1ก็จบลงตรงนี้นะก็ยังไม่ได้แฟนสาวเพิ่มนะก็คือมีแค่2คนก็คือนางิสะกับ ตัว ซากินะส่วนริกะกับชิโนะก็ต้องไปรอกันในซีซั่น2นะเรามาพูดกันถึงในเรื่องมังงะนะครับก็ ตัว ชิโนะก่อนนะครับเธอมีอะไรกับพระเอก ซึ่งในตอนม.ต้นเนี่ย ในตอนที่นาโอยะพยายามจะจีบซากิเนี่ย ก็ได้ชิโนะนะฮะ คอยช่วยเหลือนะครับแล้วก็น่าจะเป็นชิโนะเนี่ยที่ชอบนาโอยะก่อนนะครับ ก่อนที่ซากิจะมายอมคบด้วยในที่สุดนะแต่ว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทนะ ชิโนะก็เลยแบบไม่ได้แบบว่าทำคะแนนหรืออะไรนะก็แอบชอบนาโอยะมาตลอดนะครับ จนถึงปัจจุบันนะครับก็ยังไม่ได้ลบรูปนาโอยะนะครับก็ยังเก็บรูปนาโอยะไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบช่วงดราม่าว่าเชี่ย แม่งคือเพื่อนแม่งคือแฟนเพื่อนนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเหมือนไม่อยากแบบเสียเพื่อน แต่ว่า สุดท้ายแบบซากิกับชิโนะก็ปรับความเข้าใจแล้วแล้วก็ได้ชิโนะมาเป็นแฟนอีกคนหนึ่งนะ ซึ่ง คนแล้วก็คนที่4นะครับริกะนะคนนี้ก็ค่อนข้างจะเรียกว่าน่าสงสารเลยระดับหนึ่งนะเพราะว่าน่าจะเป็นคนเดียวที่นาโอยะไม่ได้มีใจให้ตั้งแต่ต้นเลยนะอะไรประมาณเนี้ยอย่างชิโนะก็ยังแบบว่า พอจะหวานๆพอแบบจะชอบได้เลยอะไรเงี้ยแต่ว่า ริกะนี่แบบ ตั้งแต่ต้นที่เธอโผล่มาเนี่ยนาโอยะแม่งแทบจะแบบว่า เมินแล้วไม่สนใจเธอเลยนะพยายามจะตีตัวออกห่างนะแล้วก็ริกะนี่ก็เป็นคนที่พยายามมากนะแล้วก็มีหลายโมเมนต์เนี่ยที่เธอทำแต่ว่าก็ไม่ได้เพิ่มคะแนนเลยแต่สุดท้ายเธอก็ทำสำเร็จนะครับแล้วก็ได้เป็นแฟนก็ในอนิเมะเนี่ยก็ต้องบอกตรงๆว่าแม่งโคตรน่าอิจฉานาโอยะเลยนะครับ ในโลกความจริงแม่งคงจะทำอะไรแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับ คงจะโดนแบบว่าแฟนคนแรกกระทืบตายนั่นเองนะฮะแล้วก็เอาจริงๆนะครับคนถ้าพูดกันตามตรงนะคนที่น่าสงสารที่สุดในเรื่องก็คงหนีไม่พ้น ซากินะครับ นาโอยะที่แบบว่าตามจีบเธอตั้งแต่ตอนม.ต้นนะแล้วก็ได้เป็นแฟนกันนะ จู่ๆแฟนแม่งก็พาผู้หญิงมาคบซ้อนด้วยนะครับไม่ใช่แค่หนึ่งนะแต่ถึง3นะไอเวรและทำให้เกิดเรื่องที่นาโอยะคบซ้อนเนี่ย เธอก็อาจจะได้จูบหรือ เพิ่มความสัมพันธ์กับนาโอยะนะ จริงๆเธอก็ มีความที่อยากจะทำอะไรหลายอย่างนะแต่ว่า สุดท้ายก็ไม่ได้ทำนะด้วยความที่นาโอยะเนี่ยรักทุกคนเท่ากันนะครับก็เลยแบบไม่คิดจะทำอะไรนะแต่สุดท้ายก็อดจูบแรกไปนะเพราะว่าริกะ แม่งเสือก มาชิงไปก่อนนะครับ และไม่หนำซ้ำนะเพื่อนสนิทนะของตัวเองก็ยัง <laughs> เคยชอบแฟนตัวเองนะ สุดท้ายแม่งก็ไปเป็นแฟนอีกคนหนึ่งของ นาโอยะโอ้โหแล้วก็อีกคนหนึ่งนะริกะนะครับกว่าเธอจะทำคะแนน ตีตื้นชาวบ้านได้ก็ทรหดเหมือนกันนะ แต่ก็เป็นคนหนึ่งที่ค่อนข้างน่าเอาใจช่วยนะเพราะเธอแม่งพยายามทำทุกอย่างนะครับไม่ยอมแพ้นะครับถึงตัวเรื่องมันจะตลกไม่ได้มีสาระอะไรนะครับแต่ถ้ามองแบบลึกๆแม่งก็คืออนิเมะดราม่าได้เลยนะเว้ย แต่ถ้ามาเวแบบนั้นก็คงจะปวดหัวน่าดูเนี่ย แต่ก็แบบนี้ก็ดีนะดูสบายดีนะถ้าใครอยากจะไปตามหาดูก็ไปสามารถดูได้ที่Bilibili นะครับแล้วก็ Muse Thailand นะครับจะเรื่องไหนก็แฟนสาวนะครับก็ไปดูกันได้นะครับอนิเมะดูสบายๆนะครับไม่ได้เครียดอะไรนะครับถ้าใครแบบรู้สึกว่าดูแล้วชอบก็ไปตามต่อดูได้กับไปดูเรื่อง อาโฮเกอร์ต่อได้นะครับก็ปั่นๆกันนะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็วันนี้ไปก่อนนะครับบาย